สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะ กับเธอรัวฟาร์มสุขปลูกได้ค่ะ วันนี้มาลงขึ้นช่ายกันค่ะ อยู่บ้านว่างๆไม่มีอะไรทำก็ลงผักเล่นๆค่ะ เผื่อจะได้กิน อารมณ์แบบว่าอยากกินยำก็มาเด็ด อยากต้มจืดก็มาเด็ดไปโรย มันเป็นกิจกรรมยามว่างที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า ไม่รู้จะรอดสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าบางวันก็แดดแรง หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า
ไอ้เราหรือก็ทำสวน ไอ้เขาก็นอนสบายเหลือเกินนะ หนูจับ มีความสุข โอ้ย นี่ก็มีที่นอนสบายจริง โอ้ ถอนหายใจดังอีก